เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง ธนูมันมาแล้ว โอ้ สโลว์อีกต่างหาก แหม พักชมโฆษณาสักครู่ ท่านผู้ชมครับ Welcome to แบะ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  อาฮ่า ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที อาฮ่า ช่วยด้วย ผมโดนสเกลิตันไล่ล่าครับ ใครก็ได้ช่วยผมที เออ แถวนี้มันของผมนี่นะ เออ ช่วยผมด้วย ผมยังไม่อยากตาย ช่วยผมที ใครก็ได้ช่วยผมที ผมยังไม่อยากตาย อย่าทำร้ายผมเลยนะ ตามผมมาหรือเปล่าอะ ไม่มีใช่ไหม เออ อย่ามายุ่งกับผมเลยนะ อย่านะ อย่าเลย ได้โปรดละ อย่าทำร้ายผมเลยนะ เออ ผมต้องขึ้นไปข้างบนซะหน่อยแล้ว ช่วยผมด้วย จะเช้าแล้ว ช่วยผมที ผมหลงทาง จะทำไงดี ผมว่ายน้ำต่อไปไม่ไหวแล้ว ผมรู้สึกหนีจนเหนื่อยแล้วอะ เออ ก็ไม่เป็นไร ผมจะต้องขึ้นไปให้ได้ ว่ายจนขาชาแล้ว <laughs> วิ่งหนีจนไม่รู้จะหนียังไงแล้ว เราคงปลอดภัยแล้วสินะ เอ้ย ดีจริงๆ ว่ายน้ำกลับบ้านดีกว่า เฮ้อ เป็นไร ขาเป็นตะคริว ไม่ ช่วยด้วย เออ ว่ายไม่ขึ้น เออ ไม่ เออ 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 เออ